โอ้ ของแท้ตัวนี้
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่อง LUNGLEE Gaming Channel นะครับผมวันนี้นะครับลุงลีมีกิจกรรมใหม่จะมานำเสนอ กิจกรรมนั้นก็คืองั่มงั่มนะครับ วิญญาณและเทศกาลกิจกรรมที่ทำให้เราได้ลุ้นรับ skin ใหม่ล่าสุด Spirit Blossom นะครับ สองพันยี่สิบสอง นี้เอวิธีการง่ายๆเลยนะ กิจกรรมงั่มงั่มก็เป็นกิจกรรมที่เหมือนกิจกรรมงั่มงั่มก่อนหน้านี้นะครับผมแต่ครั้งนี้ตีมันเป็น Spirit Blossom เหรอครับ โอ้โห สวยงามไปดูกันที่ข้อมูลก่อนเลยนะครับอีเวนต์ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ เจ็ดถึงสิบสาม ตคนี้นะครับ คุณสามารถเลือกของรางวัลที่ต้องการได้ เก้า ชิ้นจาก สิบสอง ชิ้น และเลือก skin ตามใจชอบอีก หนึ่ง ชิ้น ใช้ อาร์ พี เพื่อเริ่มต้นค้นหา มันเป็นกิจกรรม Spirit Blossom เราต้องเลือก Spirit Blossom สิครับ โอเค ตัวไหนดีนะ โอ้ สวยงามทุกตัววิ่งนี่สวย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 เฮ้ย นี่เท่ว่ะ ลุงขอเลือกนี้ดีกว่า Spirit Blossom ยอริโก้ยิงกับกอริลล่านะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกรางวัลพิเศษ เก้า ชิ้นที่เราอยากได้ นี่เลยครับ อยากได้สุดๆอ่ะ สิบ เอ็กซ์ อาร์ นะครับผม แล้วก็นี่เลยสุ่ม skin ใหม่ Epic นะครับระดับเป็น skin ใหม่ Epic อ่ะ แล้วก็เป็น skin ในธีม Spirit Blossom นะครับผม หลังจากนั้นก็นี่เลยสุ่ม skin Legendary ไปไปยาวๆ สิ่งที่ลุงเลือกคือสิ่งที่ลุงคิดว่ามีมีค่าเออ หนึ่งถึงเก้าไอ้พวกนี้นี่จอกจอก ตัวนี้อาจจะไม่จอกนะ ถ้าใครเล่น ที เอฟ แต่คนไม่เล่นก็ตีไปจอกแล้วกันนะครับ โอเค go ล็อก item ที่เลือกใช่ครับผม go หลังจากนั้นเห็นไหมมันก็บอกอ้าวลุงเลือกตามนี้ใช่ไหมใช่เห็นไหมเห็นไหม เอฟ ซี ไหมกดครั้งหนึ่งใช้ เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ไม่มีวินี่ด้วยนะ reset ฟรีสองครั้งแล้วก็นี่เปิดคลิปสามครั้งก็จะได้ orb ไปเลยหนึ่งลูกนะครับ โอ้ครั้งแรกก็ใช้ เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ลองเปิดครั้งแรกอยู่นะ ถ้าครั้งแรกไม่ได้ orb คือถ้า orb นี่ก็คือปกติ แต่ถ้าไม่ได้ orb นี่ก็ถือว่าไม่ปกตินะ ก็ถือว่าเราพอมีดวงกับเขาบ้างนะเรามาลุ้นกันว่าครั้งแรกใช้ เจ็ดสิบห้า อาร์ พี เนี่ย คุณจะมีดวงหรือไม่ เอฟ ซี จะมีดวงไหมลุงจะมีดวงไหมสิมาลุ้นกันดวงจงมา go โอ้ไรวะได้ orb ครับ เอฟ ซี โอเคถ้าครั้งที่สองใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ พี นะ อ่า โอเค ถ้าครั้งที่สองแล้วเรายังได้ orb ก็ถือว่าก็ยังคุ้มอยู่นะครับ เอฟ ซี แต่ลุงจะ reset มันนะครับ เพราะถ้าเรากดนี้แล้วเราได้ orb กลายเป็นว่าเราจ่าย orb ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่ถ้าเรา reset เราก็อาจจะได้ orb ในราคา เจ็ดสิบห้า ซึ่งลุงอยากได้ orb ในราคา เจ็ดสิบห้า ลุงก็เลย reset โอ้โห go แล้วก็เลือกใหม่ เสียเวลาตรงนี้แหละมานั่งเลือกคุยลองเลือกคิงเวโก้ไม่เอาอะเอาตีมนี่หว่าตีมนี่หว่านี่นี่มาเปลี่ยนเปลี่ยนบ้างเปลี่ยนบ้าง <laughs> แล้วก็เหมือนเดิมครับ ตึงตึงชุดนี้เลย pattern นี้ลุงว่าดีที่สุดแล้วนี่แหละดีที่สุดแล้ว แล้วก็ go มา ดูสิเจ็ดสิบห้าครั้งที่สองจะได้ orb อีกไหมลุ้นกัน go โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นแบบ pattern ปกตินะครับทุกคน โอเค ไป ลองอีกทีดิ ครั้งสุดท้ายแล้ว เลือกแจ็คพอตก่อน เลือกนี้มั่งดูสิ เลือกนี้ยังไงแล้วก็ pattern เป็นแบบนี้ใช่ไหมก็ตามนั้นแหละ เอฟ ซี go มาเอานี้ orb ลูกที่สามในราคา เจ็ดสิบห้า อาร์ พี ถ้าถ้าลุงได้ orb ก็ถือว่าลุงซื้อ orb ไปสามลูกในราคา สองร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ orb หนึ่งลูกอะสองร้อยยี่สิบห้าปกติ สองร้อยยี่สิบห้าเท่ากับ orb หนึ่งลูกนะ นี่ กิจกรรมนี้ทำให้เราได้ orb สามลูกในราคา สองร้อยยี่สิบห้า โอ้โห ดีงามพระรามแปดเยอะ ไป go เป็นไงครับ เอฟ ซี เหมือนที่ลุงบอกเป๊ะเลยนะครับ เอาง่ายๆคือถ้าสมมุติถ้าใครอยากจะมี อาร์ พี แค่ สองร้อยยี่สิบห้าและอยากลุ้นแบบลุงก็ทำแบบลุงเลยเนี่ยนะเราก็ได้ orb สามลูกแล้ว แล้วก็ไปลุ้นเปิด orb สามลูก แล้วก็เอาดูซิว่าได้อะไรนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้ลุงไม่ไปต่อดีกว่า ลุงอยากรู้ว่า สองร้อยยี่สิบห้า อาร์ พี ของลุงอะได้ orb สามลูก จะได้ skin อะไร โอ้ มันต้องอย่างนี้สิลุงเฮ้ย
โอ้ ของแท้ตัวนี้
นี่คือกิจกรรมแบบประหยัดว่ะ <laughs> เอาเป็นว่าการเล่นกิจกรรมที่ประหยัดนะครับผม โอเค ไปดูประวัติเลยนะ ลุงก็ใช้ไปทั้งหมด สองร้อยยี่สิบห้า นะครับ เอฟ ซี ซึ่งเอาจริงๆแล้วถ้า สองร้อยยี่สิบห้า เราไปดูตลาดก่อนนะ ไปดู ไปดูตลาดก่อน นี่ตลาดจริงๆแล้ว orb หนึ่งลูกราคาเท่าไหร่นะ นะครับ อ่า orb อยู่ไหนวะ นี่เห็นไหม เอฟ ซี orb หนึ่งลูกโอ้สองร้อยห้าสิบนะ แต่อันนี้มันพิเศษหน่อยมันแถมโทเค็นนะ orb หนึ่งลูกราคา สองร้อยห้าสิบ แต่เรามี orb ลุงได้ orb สามลูกในราคา สองร้อยยี่สิบห้า โอ้โหโคตรคุ้มแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ เอฟ ซี เอาจริงๆนะเนี่ยเห็นไหม orb สามลูกในราคา สองร้อยยี่สิบห้า กิจกรรมนี้ หลังจากนั้นลุงก็จะมาเปิด orb สามลูกดูนะ ว่าจะได้อะไร เปิดเลย ลูกที่หนึ่งโยอาเกลือเลยครับผม ลูกที่สอง สาม เปิดพร้อมกันเลย ดูสิ โอ้โห ซีได้ Spirit Blossom แซนด้าเหรอ เฮ้ย นี่คือ skin ใหม่ปะเนี่ย เอาแต่ลุงมีแล้วดิ เออ โอเค ไม่เป็นไร นี่ ใครบอกว่า orb หนึ่งลูก สองร้อยยี่สิบห้า จะไม่สามารถได้ skin ได้ ได้สิครับ นี่ไง เอา orb เอา อาร์ พี สองร้อยยี่สิบห้า ไปเล่นกิจกรรมได้ orb ไปสามลูก เอา orb สามลูกเปิด ได้ชิ้นส่วนสาม skin เอาชิ้นส่วนสาม skin มาสุ่ม เพื่อที่จะลุ้น skin โอ้โห สุดยอดลุ้นกัน เอฟ ซี ลุย ดูซิจะได้อะไร สองร้อยยี่สิบห้า อาร์ พี จะได้อะไร โอ้โห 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 เอฟ ซี สองร้อยยี่สิบห้า อาร์ พี ได้ skin ระดับ epic Dark Star Java โฟนะ โคตรเท่ โคตรขิงอ่ะ อย่างสวยอ่ะโอ้ล็อกขับออน นี่ เฮ้ย โคตรคุ้มอ่ะ สองร้อยยี่สิบห้าแลก หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ โอ้ย เอฟ ซี ดูดี อย่างเท่อะเห็นไหมเฮ้ย นี่ก็ถือว่าเป็นไอเดียสำหรับการเล่นกิจกรรมนะครับ เอฟ ซี ถ้าใครมี อาร์ พี น้อย สองร้อยยี่สิบห้า ก็ทำตามลุงได้เลย ได้ orb สามลูกแล้วมาลุ้นกัน ใช้ดวงล้วนๆ และณตอนนี้นะ เอฟ ซี เห็นไหมมันมีโบนัส อาร์ พี คูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีก อะไรจะคุ้มๆขนาดนี้เหมือนกับเราได้ orb ในราคาถูกกว่า สองร้อยยี่สิบห้า อีกนะ ถ้าเราไปจัด อาร์ พี ตอนนี้นะครับผม โอเค โอเคนะครับ เอฟ ซี ถ้าใครชื่นชอบให้ลุงมารีวิวกิจกรรมแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องลุงด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในกิจกรรมหน้า บ๊ายบายครับผม สวัสดีนะครับ
Finally, the challenge.
โอ้ ของแท้ตัวนี้